สวัสดีค่ะ ต้อย Tam ToiToi Channel นะคะ วันนี้ต้อยก็จะมาคุยเล่าประสบการณ์ถึงการ นั่งเครื่องของสายการบินไทยมายุโรปนะคะ แล้วก็จะได้เป็นการเตือนด้วยสำหรับใครก็ตามที่ต้องการมาต่อเครื่องในสนามบินยุโรปว่า หนึ่งชั่วโมง สิบ นาทีเนี่ยไม่มีทางทันแน่นอน รวมทั้งก็จะมาเล่าประสบการณ์ถึงการเคลมกระเป๋าเดินทางล่าช้าว่าต้องทำอย่างไร แล้วก็ยุ่งยากแค่ไหนกันด้วยค่ะ เริ่มต้นเลยเนี่ยต้อยก็คือเดินทางกลับประเทศสวีเดนนะคะ เพราะว่าตัวต้อยเองเนี่ยมีวีซ่าที่อยู่อาศัยของประเทศสวีเดนต้อยก็โดยสารการบินไทยนะคะ กลับมายังสต็อกโฮล์มแล้วก็จะต่อเครื่องจากสต็อกโฮล์มเนี่ยค่ะมายังเมืองเชเลฟเทโอที่ต้อยอยู่นะคะ ซึ่ง flight ที่ต้อยจองกับเว็บไซต์ของสายการบินไทยในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยก็เป็น flight ที จี เก้าหกศูนย์
ที่สนาม
เวลาจริงๆในการออกที่สนามบินสุวรรณภูมิจะต้องออกเดินทางในเวลาเที่ยงคืน ห้า นาที แต่ปรากฏว่า flight เนี่ยก็คือ delay ยี่สิบ นาที
My father told me I was timid child. At the school they said I had no style. And I was dreaming to be those cool kids, but I kinda fucked up my whole teenage life. Now I've been many places all these years. I used to cry over now, but now I'm not gonna feel I. It's a star that show me where I go, just like I knew you were.
And I'm flying thousand thousand miles. Oh, I'm coming home tonight. You never know how to express your feeling, don't you? Oh, I'm coming home tonight.
ตอนนี้ ห้าทุ่มสี่สิบห้า นะคะ ก็เพิ่งจะเริ่มเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องตั้งแต่พวกชั้น Business Class นะคะ แล้วก็ผู้โดยสารกลุ่มแรกนะคะ คือตั้งแต่ช่วงวันที่ สาม กรกฎาคมเป็นต้นมานะคะ การบินไทยก็มีการจัดสรรให้ผู้โดยสารเนี่ยก็ต้องเข้าไปตามลำดับนะคะ ตามกรุ๊ปเพื่อความปลอดภัย แล้วก็เพื่อจัดระเบียบผู้โดยสารนะคะ ตอนนี้ก็ผู้โดยสารกลุ่มที่หนึ่งเพิ่งจะขึ้นเครื่องไป
สวัสดีค่ะขออนุญาตนะคะ แถวแรกนะคะประคับผู้ค่ะสวัสดีค่ะ
ต้อยบอกกันว่าต้อยเนี่ยก็คือกลับ flight นี้ประจำนะคะ กลับสวีเดนก็จะเห็นว่า flight เนี่ยของการบินไทยเนี่ยจะ delay ตลอดอย่างต่ำใน ยี่สิบ นาทีครึ่งชั่วโมง มากสุดของต้อยที่เคยเจอก็คือ สอง ชั่วโมงด้วยกันนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ต้อยก็ลองดูนะคะว่า หนึ่ง ชั่วโมง สิบ นาทีเนี่ยมันจะทันไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้ต้อยใช้ เอ่อของการบินไทยเหมือนกัน แต่ว่าเป็นการต่อเครื่องรอเครื่องประมาณ สามชั่วโมง แต่ว่าครั้งนี้ช่วงซัมเมอร์เขามีการสับเปลี่ยน flight ก็ลองดูว่า ออกจากกรุงเทพเที่ยงคืน ห้า นาที ตามกำหนดจะต้องถึงที่อารันดาสต็อกโฮล์มเนี่ยเวลา เจ็ดโมงนะคะ เจ็ดโมงนิดๆ แต่ปรากฏว่า flight delay นะคะ ก็ถึงก็เกือบประมาณ เจ็ดโมงครึ่งนะคะต้อยจะต้องต่อเครื่องจากสนามบินอารันดาเนี่ยเวลา
ซึ่ง flight ที่
แปดโมงนะคะ เวลา แปดโมงสิบ นาทีนะคะ ซึ่งพอต้อยไปถึงสักประมาณ เจ็ดโมงสามสิบ ที่สนามบินอารันดาก็ต้องวิ่งอย่างเดียวเลยค่ะ ต้อยเนี่ยนั่งชั้นประหยัดไปนะคะของการบินไทย ทำให้ต้องรอผู้โดยสารของชั้นธุรกิจน่ะออกไปก่อน แล้วต้อยถึงจะออกไปได้ แต่ว่าโชคดีต้อยคือขอพี่ๆที่เขาเป็นนั่งชั้นประหยัดด้วยกันว่าต้อยมี flight ต่อเครื่อง แล้วก็มีเวลาเพียงแค่ประมาณเกือบจะสี่สิบนาทีเท่านั้นในการต่อเครื่อง ดังนั้นขอไปยืนรอที่จะออกจากเครื่องเอ่อเป็นคนแรกๆได้ไหม พี่ๆเขาก็เลยช่วยอำนวยความสะดวกให้นะคะ ต้อยก็เรียกได้ว่าวิ่งอย่างเดียวเลยค่ะ พอวิ่งมาถึงตม.ปั๊บ ต้องคิว Immigration ถ้าใครมีคิวต่อเครื่องประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยที่สนามบินในยุโรป โดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนนักท่องเที่ยวจะเยอะนะคะ ไม่ว่าเวลาไหนก็ตาม ถ้า เกิดเหตุฉุกเฉินแบบนี้ให้ติดต่อกับ Immigration หรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจของสนามบินนะคะ ที่ยืนอยู่บริเวณนั้นนะคะ บอกเขาว่าเรามีต่อเครื่องขอให้เขาลัดคิวให้เราได้ไหม ต้อยก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่ ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองของสวีเดนเช่นเดียวกันที่อนันดาว่าต้อยมีต่อเครื่องนะคะ ต้องใช้เวลาเนี่ยจะต้องรีบไปเนี่ยภายในประมาณไม่เกิน สี่สิบ นาทีนี้ หรือว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ยซึ่งเขารอเรียกขึ้นเครื่องกันแล้วเขาก็อำนวยความสะดวกนะคะ ลัดคิวให้ต้อยก็ผ่านตม.ไปเรียบร้อย จากนั้นก็วิ่งอย่างเดียวเลยค่ะ วิ่งมาถึงเนี่ยเขาเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องกันไปแล้วนะคะ หรือผู้โดยสารประมาณสักประมาณสิบกว่าคน ต้อยก็รีบวิ่งไปขึ้นเครื่อง ตัวต้อยเนี่ยทันนะคะ แต่ว่า กระเป๋าเดินทางของต้อยเนี่ยไปไม่ทัน ดังนั้นต้อยขอเตือนนะคะ ใครก็ตามที่จะนั่งการบินไทยนะคะ มา flight ยุโรป แล้วก็หากคุณจะต้องไปต่อเครื่องที่สนามบินในยุโรป แล้วก็เวลาต่อเครื่องเนี่ยต่ำกว่า สอง ชั่วโมงนะคะ ต้อยบอกไว้ควรจะมีอย่างต่ำ สอง ชั่วโมง สอง ชั่วโมงนี่ก็อาจจะแบบฉิวเฉียด ถ้าประมาณว่าชั่วโมง ชั่วโมงขึ้นเนี่ย ต้อยบอก ตามตรงเลยว่าไม่มีทางทันดังนั้น ถ้าใครมีแผนจะมาเที่ยวยุโรป แล้วก็มี flight ต่อเครื่อง แล้วก็ flight ของคุณเนี่ยต่อเครื่องเนี่ย เรียกว่าน้อยกว่า สอง ชั่วโมงหรือ สอง ชั่วโมงครึ่งเนี่ยอย่าเลือก flight นั้นเด็ดขาดมีโอกาสที่จะไม่ทันสูงมากนะคะ ถึงแม้ว่าตัวคุณจะขึ้นเครื่องทันนะคะ แต่ว่ากระเป๋าเดินทางของคุณเนี่ยอาจจะมาไม่ทันนะคะ ซึ่งกระเป๋าเดินทางของต้อยเนี่ยก็มาไม่ทันจริงๆนะคะ พอต้อยมาถึงที่สนามบินเชเลฟเทโอนะคะ ก็ปรากฏว่ากระเป๋าเดินทางของต้อยเนี่ย ไม่ได้มาพร้อมกับเที่ยวบินของต้อย ตัวต้อยนะมาทัน ดังนั้นต้อยก็เลยต้องมีการเคลมกระเป๋าเดินทางล่าช้ากับทางฝั่งของบริษัทประกัน ซึ่งตอนที่ต้อยเนี่ยซื้อตั๋วเครื่องบินผ่านทางเว็บไซต์ของการบินไทย ต้อยก็ได้ซื้อประกันผ่านทางเว็บไซต์ เพราะว่าตอนที่เราจะชำระค่าตั๋วเครื่องบินเขาจะมี ให้เราเลือกด้วยว่าเราจะซื้อประกันเดินทางหรือเปล่านะคะ ต้อยก็เลือกซื้อประกันเดินทางจ่ายไป เป็นแบบเที่ยวเดียวนะคะ ขาไปเที่ยวเดียวขาไปก็คือขาจากกรุงเทพมา สวีเดนเนี่ยเที่ยวเดียวนะคะ ก็จ่ายไป สองร้อยเก้า บาทนะคะสำหรับประกันการเดินทางของ allianz ค่ะ
ก็
ของต้อยที่ต้อยใช้นะคะ ต้อยจะมาแชร์ประสบการณ์ ซึ่งถือว่าไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะ เพราะว่าเอกสารทุกอย่างเนี่ย เราใช้เป็นแบบรูปถ่ายแล้วก็เซ็นสำเนาต้อยก็ใช้ iPad นี่แหละค่ะ ในการเซ็นรับรองสำเนานะคะ แล้วก็ส่งผ่านทางอีเมล ก็ง่ายมากๆนะคะเอกสารต่างๆ
ส่วนเอกสารต่าง
เกี่ยวกับกระเป๋าเดินทางล่าช้าก็มีดังต่อไปนี้นะคะของ allianz นะคะ ได้แก่หนึ่งก็คือตั๋วเครื่องบินตัวจริงที่เป็นเรียกว่า boarding pass นะคะ ตัวจริงที่เราได้จากสายการบินตอนที่เราเช็คอินนะคะ ให้ถ่ายรูปไว้นะคะ พร้อมกับเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องนะคะ แล้วก็มีสำเนาบัตรประชาชนของเรานะคะ ก็ต้องรับรองสำเนาถูกต้องด้วยกันนะคะ แล้วก็เป็นสำเนาพาสปอร์ตรับรองสำเนาถูกต้องด้วยกันนะคะ เราก็ถ่ายรูปก็ได้ แล้วก็ใช้ iPad หรือว่าจะใช้วิธีสแกนยังไงก็ได้ แล้วก็เซ็นรับรองสำเนาถูกต้องนะคะ แล้วก็เป็นรูปถ่ายของ tag กระเป๋าที่ว่าพอเราเช็คอินจากสนามบินนะคะ ที่สุวรรณภูมิเราก็จะได้ tag กระเป๋า ให้ถ่ายรูป tag กระเป๋าที่มันอยู่กับ ตั๋วเครื่องบินเรามาด้วยนะคะ พร้อมกับรับรองสำเนาถูกต้อง แล้วหลังจากนั้นก็ให้ถ่ายใบสำเนาของ Certificate นะคะ ที่มันเป็นใบที่สนามบินออกให้นะคะ ถ้าคุณไม่ลืมที่จะขอจากสนามบินมาหลังจากที่คุณรู้แล้ว แล้วก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ว่ากระเป๋าเดินทางของคุณน่ะไม่ได้มาพร้อมกับ flight ที่คุณมา ก็ขอ เขาทำสำเนาหรือว่าถ่ายรูปใบ Certificate ใบนั้นนะคะ ในกรณีของต้อยเนี่ยต้อยไม่ได้ถ่ายไว้ต้อยก็เลยใช้วิธี พยายามหารูปหลักฐานให้ได้มากที่สุดก็คือรูปที่ต้อยมีก็คือรูปของแท็กกระเป๋า รูปของกระเป๋าตั๋วเดินทางนะคะเป็นรูปของตั๋วเดินทางตั๋วจริงพร้อมกับรับรองสำเนาถูกต้อง รูปของแท็กกระเป๋า แล้วก็รวมทั้งรูปของ ใบนำส่งพัสดุนะคะที่เจ้าหน้าที่พัสดุ นะคะของสนามบินเขาก็จะมาส่งกระเป๋าให้เราที่บ้าน แล้วก็พอเราเซ็นรับปั๊บเราก็ถ่ายรูปที่มีลายเซ็นเราพร้อมกับจำเวลาไว้นะคะที่เรารับกระเป๋าเดินทางจากสนามบินมาถึงบ้านเนี่ยเวลาเท่าไหร่เพราะว่าตอนที่เราเคลมประกันใบนำส่งประกันเนี่ยเขาจะมีใบให้เรากรอกเอกสารว่า เเราได้รับกระเป๋าเดินทางวันไหนเวลาไหนเราต้องกรอกตรงนั้นด้วยนะคะ ซึ่งพอเราถ่ายพวกเอกสารตั๋วเครื่องบินรูปแท็กกระเป๋าใบ certificate แล้วก็เอกสาร สำเนาบัตรประชาชนของเรานะคะสำเนาพาสปอร์ตของเราแล้วก็ที่สำคัญต้องมีถ้ามีประเทศที่เราเดินทางไปยุโรปเนี่ยมีวีซ่าเราก็ต้องถ่ายสำเนาวีซ่าพร้อมกับ สำเนาไอ้หน้าที่เจ้าหน้าที่ตมนะคะทั้งฝั่งของกรุงเทพแล้วก็ฝั่งของสวีเดนปั๊มตมเราเราก็ต้องถ่ายให้เขาด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเขียนคำร้องให้เรียบร้อยนะคะเขียนคำร้องขอเคลมประกันเดินทางพอเขียนคำร้องเสร็จนะคะก็จะมีเจ้าในใบของ Allianz นะคะในใบเคลมเขาจะมีบอกรายละเอียดว่าจะต้องเขียนส่วนไหนบ้างนะคะเราก็เขียน แล้วก็เซ็นชื่อเรียบร้อยแล้วแล้วก็เราก็เอาสำเนา สมุดบัญชีธนาคารของเราที่เราต้องการให้บริษัทประกันโอนเงินค่าเคลมกระเป๋าส่งไปด้วยพร้อมกับรับรองสำเนาถูกต้องพอเรารวบรวมเอกสารทุกอย่างเสร็จแล้วก็สามารถส่งเข้าไปในเมลของ เคลมเจ้าหน้าที่เคลมประกันของบริษัทประกันนั้นๆนะคะส่วนกรณีของต้อยเนี่ยหลังจากที่ต้อยส่งเอกสารไปเสร็จเรียบร้อยแล้วต้อยลืมแนบ สำเนาเลขที่บัญชีของธนาคารก็ดีค่ะเจ้าหน้าที่เคลมเขาก็ส่งเมลกลับมาว่าได้ตรวจเอกสารทุกอย่างแล้ว ครบถ้วนแต่ว่าขาดแต่เพียง เรียกว่าสำเนาบัตรประชาสำเนา เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าตรวจเอกสารของต้อยเรียบร้อยแล้วครบถ้วนขาดเพียงแค่สำเนาบัญชีธนาคารที่จะให้บริษัทประกันโอนเงินเข้าเขาก็เลยอีเมลมาขอสำเนา บัญชีธนาคารต้อยก็ส่งกลับไปพอต้อยส่งกลับไปแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ตอบอีเมลกลับมาว่าได้รับเอกสารครบถ้วนแล้วก็ทำเรื่องเคลมประกันแล้วซึ่งของต้อยเนี่ยก็ ต้อยเดินทางมาถึงสวีเดนวันที่สิบแปดนะคะแต่ว่าต้อยได้รับกระเป๋า วันที่สิบเก้าตอนประมาณบ่ายโมงกว่าๆก็คือของบริษัท Allianz น่ะประกันที่ต้อยซื้อเขาจะเคลมให้ก็คือว่ากระเป๋าเดินทางล่าช้าทุกๆห้าชั่วโมงจะจ่าย สองพัน บาทกรณีของต้อยเนี่ยก็ได้รับ ล่าช้าไปประมาณยี่สิบห้าชั่วโมงนะคะเขาก็จ่ายมาให้ หนึ่งหมื่น บาทถ้วนค่ะซึ่งก็ถือว่าโอเคนะคะเพราะว่าไฟล์เนี้ยต้อยจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินจาก กรุงเทพมายังเชเลฟเทโอนะคะ ทั้งหมด สองหมื่นสามพัน บาทก็ได้ค่าเคลมกระเป๋าถือว่า flight นี้ต้อยจ่ายไป หนึ่งหมื่นสามพัน บาท อันนี้ก็เอาประสบการณ์มาฝากกันคร่าวๆนะคะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็ฝากเตือนกันอีกครั้งนะคะ ถ้าใครมายุโรปแล้วก็มาเที่ยวยุโรปแล้วต้องการต่อ flight เดินทางต่อในสนามบินยุโรป อย่าเลือก flight ที่มีเที่ยวบินต่อเครื่องเนี่ยต่ำกว่า สอง ชั่วโมงหรือ สอง ชั่วโมงครึ่งนะคะ เพราะว่าคุณไม่มีทางต่อเครื่องทันแน่นอนค่ะ ฝากกดติดตามช่อง Tam ToiToi ด้วยนะคะ ต้อยจะได้มีกำลังใจในการอัปเดตคลิปกันต่อๆไปนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ